ค่ะ นั่นแหละน้องสาวฉัน พอรู้ไหมคะว่าตอนนี้แกอยู่ไหน
เราค้นหาจนทั่วทุกซอกทุกมุมแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แววของแกเลยนะครับ เออครับ
โถ่เอ้ย นั่นอะไรเนี่ย เอ๊ะตรงนั้นมีใครอีกคนนี่
เออ เออ
ฮะ
เออ ไม่ใช่แล้วครับนั่นมันคัทเอาท์โฆษณาผมเจอมาแล้ว
ไม่ใช่คัทเอาแน่นอนดูสิ คนคนหนึ่งกำลังเดินตามโนริโกะเห็นไหมคะ
มันแค่เงาสะท้อนนะครับ ดูให้ดีสิครับแสงมันกระทบตู้กระจกจะสะท้อนเป็นเงาก็แค่นั้นเองนะครับ
แต่ว่า
เอาล่ะ ยังไงซะนี่ก็แปลว่าน้องสาวคุณยังปลอดภัยดีอยู่นะครับ
งั้นเหรอ คุณพูดแบบนั้นได้ยังไงฉันไม่เข้าใจ
คือที่เห็นนั่นน่ะแกเดินได้ไม่มีวี่แววบาดเจ็บเลยนะครับ อาจจะแค่นี้ออกจากบ้านก็เป็นได้จริงไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยนะฉันเสียววับวาบคุณอาจจะโพล่งไปว่านายก็เห็นผีเหมือนกันเดี๋ยวก็จะว่าเราบ้ากันทั้งคณะ <laughs> แน่นอนครับผมไม่พูดอยู่แล้วครับหัวหน้าเห็นไหมเจองานเบาๆนะก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะงั้นผมกลับไปขับต่อได้แล้วใช่ไหมครับหัวหน้าโอ้ยยังอีกสักพักอีกสักพักอย่าใจร้อนตัดแว่นก่อนตัดแว่นก่อน <laughs> โอ้
ฉันมีน้องสาวแค่คนเดียว ถ้าคุณรู้อะไรก็ช่วยบอกฉันด้วยเถอะ น้องฉันยังเล็กมากแกยังเด็กเหลือเกิน ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันแท้ๆ ที่จริงฉันน่าจะไปกับแกด้วย ขอร้องเถอะ ช่วยฉันหาหน่อย
ผมไม่ทราบอะไรเลยจริงๆครับไม่ทราบจริงๆเหรอ ต้องขอโทษด้วยครับ
พี่จ๊ะ แล้วพี่จะไปนอกเมื่อไหร่อ่ะ
คิดถึงพี่แล้วสิ
ไม่มีทางอ่ะ
ขยันจังเลยนะ เฮ้ วันนั้นในอุโมงค์นั่นน่ะ บอกสินายเห็นผีใช่ไหม
ว่าไงนะ
แสดงว่าเห็นแน่
เดี๋ยวสิพวกนี้หมายความว่ายังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมปักหมุดเยอะอย่างเงี้ย
ทั้งหมดคือที่ที่เกิดอุบัติเหตุ
แต่นี่มันใกล้ๆแล้วอยู่ในอุโมงค์เท่านั้นนี่
ลองพิจารณาดีๆสิ เห็นโค้งหักศอกในอุโมงค์ไหมล่ะ นายรู้มั้ยเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้
ตอนพวกเขาขุดอุโมงค์เนี่ย ตอนนั้นแหละที่ไปเจอสิ่งที่ไม่ควรจะได้เจอเข้า
หมายความว่าอะไรอ่ะ พวกเขาเจออะไรเหรอ
ใครจะไปรู้เล่า ฉันก็ฟังเขามาอีกทีนั่นแหละ โค้งหักศอกก็เลยเยอะหน่อย เพื่อจะเลี้ยวหลบให้พ้นอาถรรพ์จุดนั้นๆไง นายเชื่อใช่ไหมล่ะที่ฉันเพิ่งเล่าเนี่ย
นี่ ขอร้องกับพอที
เชื่อฉันเถอะ อย่างนายอะ หางานอย่างอื่นทำดีกว่า
<laughs> มีผู้หญิงท่าทางแปลกๆบอกว่าผมจะตายเพราะตั๋วรถไฟฮะเพราะเผอิญผมเก็บตั๋วเดินนี่ได้ เห็นมันตกอยู่หนูก็เลยเก็บมาเผอิญลืมเอาไปคืนนะคะ
ระวังหน่อยนะคุณ
ขอฉันดูอะไรนิดนึงได้ไหมคะ อาโอนุมะ ยาเอโกะ ทำไมหน้านี้ก็มีล่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับตั๋วเดินที่หายเหรอครับ
แบบว่าทั้งทาคาชิทั้งน้องฉันเจอตั๋วเดินของเขาคนนี้เนี่ยแล้วทั้งคู่ก็เอาไปส่งคืนที่สถานี
งั้นเหรอ
นี่ไงคะ ตรงนี้มีตรงนี้ก็มี แล้วนี่อีก คือใครกันเนี่ย อาโอนุมะยาเอโกะเนี่ย
ก็ไม่ทราบอะแต่ที่รู้ๆเธอเลอะน่าดูเลย
ฉันเห็นอะไรบางอย่างจริงๆนะ นั่นน่ะทาคาชิแน่นอนเลย
จริงเหรอ
แต่เผอิญเขาไม่ใช่คนแน่
โธ่แค่ตั๋วเดินใบเดียวก็เท่านั้นเองฮะ มันคงอยู่บนชั้นนี้แน่เลยผมว่านะ เอ๊ะแปลกฮะไม่ยักกับเมีย เอ้าว เออไปเฉยเลย
เธอนี่จี้จริงๆเลยอ่ะ